สะพานเก่าครับผม มาเบิ่งสะพานใหม่เนาะ สะพานปลาหัวหินจ้า ครับผมพามาเบิ่งสะพานปลาหัวหินครับผม หัวหินประจวบชะอำ ครับผม หอย มีหลายเลยครับเด้อ นี่นี่ ครับผมสวยสวยงามสวยงาม กำลังมาครั้งแรกกันครับว่าเขาได้ยินแต่ว่าสะพานป่าสะพานป่า สวย แจ๋วเลยครับผม ใช้ละหอยแมงภู่อยู่ใส่ โอ้ อันนี้เขาตอกลงบ่เลิกบ่หรือจะไดมันคือเขินหลังหงายจังซี่ หึ เขินเลยครับ นี่ครับผมสะพานป่า สะพานปลาหัวหินงามๆครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาไปห้องใหม่ ครับผมอุ้ยจะแม่นมัน เป็นตามานั่งเปกเนอครับเนอยามมื้อแลงนี่ อยู่ใต้สะพานนี่ แก้ว ครับผม สวยๆงามๆ
ไม่เลิกหรอก น้ำมันไม่มันเอาเดี๋ยวลงไปนี่
เอาเอาอยู่ว่านั่งเอกกันอยู่ แล้วลูกพี่ได้เยอะไหม โอ้
น้ำมันลึกแค่ไหนเนี่ย
มาขอเซลฟี่หน่อยสักหน่อย
น้ำลึกเหรอ
ลึกอยู่
ใช่ไหม
มานานยังพี่
ก็ตั้งแต่น้ำอยู่นู่น
โอ้นี่น้ำเพิ่งลงใช่ไหม
ลงประมาณไปสามนู่นแหละ
ครับผมครับผม ป๊าดติโถ
น้ำเหมือนนะเขายางมากนะ
เออ
ถ้าน้ำซ้ำนั้นกูสิได้กิน
กินอยู่ตลาดเด้เสือเอาสามโลร้อย ครับผม โอ้ยเสาบักไงนึงครับผม จวดจวดจวด สวยๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ